วันเนี้ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นแล้วล่ะทุกคน น้องหมูเด้งอ่ะวิ่งชนกับถังน้ำแล้วถังน้ำอ่ะ ก็ไปครอบหัวหุ่นยนต์โกโกวาทำให้หุ่นยนต์โกโกวาเสียหาย แต่แล้วเจ้า siren head หัวตุ๊กแกก็มาแปลงร่างไดโนเสาร์เราให้กลายเป็น siren head หมูเด้งก็เลยแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนเพื่อออกไปช่วยไดโนเสาร์และสัตว์ต่างๆในฟาร์มของเรา เรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วจะช่วยได้หรือไม่มารับชมไปพร้อมกันเลย
ยาชา มาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิป ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอ้โห หุ่นยนต์โกโกวา กับลาบูบูเอาถังน้ำมาทำอะไรที่นี่เนี่ย น้องหมูเด้งวิ่งระวังระวังนะ นั่นไงพูดไปทำขาดคำเลยอ่ะหมูเด้งอ่ะวิ่งชนถังน้ำแล้ว อย่าให้กระเด้งไปทางโกโกวานะโกโกวาเป็นหุ่นยนต์ แย่แล้ว ถังน้ำอ่ะไปครอบหัวหุ่นยนต์โกโกวาซะแล้ว ดูสิหุ่นยนต์โกโกวาไฟช็อตหมดเลยทุกคน แบบเนี้ยหุ่นยนต์ทำงานก็เสียหายละสิ แล้วใครจะไปช่วยงานไล่งานสวนในฟาร์มกัน ลาบูบูพยายามซ่อมแต่ว่าก็ซ่อมไม่ไหวนะเลยไปบอกหมูเด้งว่าไดโนเสาร์ตอนนี้หิวมากเลย หมูเด้งช่วยไปให้อาหารไดโนเสาร์หน่อยได้ไหม ดูเหมือนว่าหมูเด้งจะเข้าใจนะรีบวิ่งไปหาไดโนเสาร์รีบเอาอาหารไปให้ไดโนเสาร์อย่างด่วนเลย ลาบูบูฝากซ่อมโกโกวาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วๆนะ นี่ไงหมูเด้งรถที่จะไปให้อาหารไดโนเสาร์น่ะ อยู่ตรงนี้นะหมูเด้งรีบวิ่งมาเร็ว
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะรถให้อาหารไดโนเสาร์มันอยู่ไหนนะ มันหายไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้เด้งยังเห็นอยู่แวบๆเลย เอ๊ะใครเอารถให้อาหารไดโนเสาร์ไปไหนเนี่ย
สัตว์ประหลาดมาแล้วจ้า วันนี้ฉันจะไปจับกินไดโนเสาร์ดีกว่า เราอะมาตัวร้ายอยู่แล้ว <laughs> หิวแล้วใช่ไหมเจ้าไดโนเสาร์น้อย เอาผัก เอาผัก เอาผักแสนอร่อยไปกิน เป็นอะไรไงล่ะ อร่อยสมใจไหมล่ะ แล้วก็แปลงร่างซะ ฮ่าฮ่าฮ่า
แย่แล้วทุกคน เจ้า siren Head หัวตุ๊กแก เอาอะไรให้ไดโนเสาร์กินไม่รู้อะแปลงร่างเป็น siren Head เฉยเลย
หิวแล้วใช่ไหมเจ้าไดโนเสาร์น้อย เอามะพร้าวไปกินอร่อยอร่อยเลย
อยากกินนะไดโนเสาร์นี่มันอาหาร อาหารแปลงร่างนะ
ได้เวลาแปลงร่างแล้ว
นั่นไงแบคคิโอโซลัสของเราอ่ะกลายเป็น siren Head หัวหลอดไฟคอยาวไปซะแล้ว นี่เจ้า siren Head หัวตุ๊กแกมันพยายามแปลงร่างไดโนเสาร์เราหมดจูราสสิกปาร์คเลยไหมเนี่ย
หิวแล้วหรือยังเจ้าทีเล็ก มีอาหารแสนอร่อยมาให้กิน ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่ากินเชียวนะทีเล็กไม่งั้นจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรอีกก็ไม่รู้นะไม่นะไม่
อร่อยใช่ไหมล่ะเนื้อสดๆของฉัน เตรียมตัวแปลงร่าง
แย่แล้วทุกคน ไดโนเสาร์ทีเล็กแปลงร่างเป็น siren Head หัวทีเล็กไปแล้ว
เตรียมตัวออกอาละวาดได้ siren Head ของฉันฮ่าฮ่า หิวกันหรือยังเจ้าหมูน้อย เอาแครอทแสนอร่อยไปกิน
แย่แล้วทุกคนสัตว์ต่างๆในฟาร์มของเราอ่ะถูกเจ้า siren Head หัวตุ๊กแกแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดหมดแล้วแล้วใครจะมาช่วยได้
เด้งซุปเปอร์แมนมาแล้วจ้า เดี๋ยวเด้งออกไปจัดการ เหล่าสัตว์ประหลาดเอง มันต้องเจอลำแสงหมูเด้งหน่อยเป็นไง ดูสีแสงออกจากตาเด้งด้วยนะ
พวกเรา มาแอบตรงนี้ก่อนดีกว่าได้ยินว่ามันมีซุปเปอร์แมนมาเหรอเนี่ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยอ้า โอ้
สุดยอดไปเลยน้องหมูเด้งในที่สุดเราก็ได้ลาวไดโนเสาร์ของเรากลับคืนมาแล้วเก่งมากไปเลยซุปเปอร์แมนหมูเด้ง แล้วนี่อะไรอีกอะเนี่ยมีกระเป๋าสีแดงพุ่งเข้าสู่ดาวโลกของเรา นี่มันกระเป๋าอะไรทุกคนคุ้นมากๆเลย
เด้งแปลงร่างแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเด้งไปจัดการมันเอง
ทุกคนหมูเด้งอ่ะแปลงร่างเป็นไอรอนแมนซะแล้วว่ะ ดูท่าจะเก่งน่าดูเนี่ยนี่ยิงขีปนาวุธออกจากหลังเลยเนี่ยเป็นอาวุธใหม่ของหมูเด้งเองเหรอเนี่ย
คิดว่าเขาจะกลัวแค่หมูเด้งใส่เกราะหรือยังไงล่ะเข้ามาเลยเอ๋ อันนี้มันแท่งอะไรอ่ะเพื่อนข้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแท่งอะไรเต็มไปหมดเลยอ้า มันระเบิดได้ด้วยอ่ะเนี่ยอ้า
เรียบร้อยสุดยอดไปเลยหมูเด้งไอรอนแมนแข็งแกร่งสมชื่อจริงๆนี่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 ดูเหมือนว่าเจ้า siren head หัวตุ๊กแก มันเตรียมตัวจะหนีแล้วทุกคนไม่ได้การแล้วน้องหมูเด้งต้องรีบมาจัดการเจ้าตัวร้ายตัวนี้ก่อนนะ
ไม่มีปัญหาเด้งตื้อมันเองอีแน่อีแน่อีแน่ อีแน่เจ้าตัวร้ายตายซะเถอะอีแน่อีแน่
ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าหมูเด้งเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นใหม่
สำเร็จในที่สุดแล้วก็จัดการลาวสัตว์ประหลาดแล้วคืนไดโนเสาร์แล้วกลับมาแล้ว แต่ว่าหุ่นยนต์โกโกวายังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยลาบูบูรีบซ่อมเร็วๆนะเด้งไม่ไหวแล้วมั้ง
พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป บ๊ายบาย